หลายหลายคนนี่เอ้ยเอาข้องไปเขายันขายบ่ได้เขากับโมเมนว่าเขาคิดผิดเดี่ยเขาก็คิดถืออยู่เพราะว่าทาเขาแบบโบเคยขายหรือโบเฮียนหูเลยนี่เขาขายบ่ดีขายบ่ได้ที่ไยเพราะว่าการขายคนสุดท้ายเขาบอกเขาใจเขาว่าการขายมันคืออย่างนี้เขาคิดว่าเป็นการขายกันได้คล้องมาซื้อแม่ซื้อแม่แมดีไรคืออย่าลืมว่าการจะเป็นนักขาขายเนาะมันก็มีคนที่ตัดสินใจเป็นพอขาแล้วก็ขาดทุนกันหลาย <c oughs> <c oughs> าคนเนาะ ที่เขาขายบอรได้เหตุผลเขาขายบอได้เป็นอย่างพอหลายๆคนนี่เขาขายบอเป็นเขาคือาการใช้ของคือการหาเงินมาเป็นทุนได้หลายแล้วมากองคล้องไหวกระนังเฝ้าบัวว่าจะขายออนไลน์เรีท่านท้าไปเปิดหานกระจิงดูสันเด้อเปเปิดหานกระจิงบางคนนกเ็นบอกเขาเปิดหานธนบิตรลงทุนหานที่ซื้อบัตรเป็นแสนบาท คิดไปอย่างเพ้ออยากให้คนมาให้มันงามคือจินตนาการอยากให้มันเป็นเหมือนเชเวิตรีตัวเองขึน้นนะใจสั่นดังสี่ลงทุนซื้อหาเงินเป็นแสนแหละมันทมีกำไรได้แสดงว่าทุนนอนเอามาขายกับโมเป็นแบบตัวนี้มบมเป็นกำไรละแล้วก็ล้างเจ้นเลี้ยวกับสื่อของมากงกรพระจกพระจักกนางเฝ้าชุดถ่ายมาบ่เกินปีสองปีสามปีห้านั่นนะนะม่ต้องขีุ้่นท่านม่ต้องขีุ้่นเจ้าของหันเจ้าของหันแบบบ่สูเลยดิเออ จะคล้องหันไม่อยากเดินแหลยจะคล้องหันนั่นแหละเม็นบอกมันม,มันกับโบได้เนาะตัวน,นี้ตัวน,นี้สําคัญอืมหลายหลายคนเนาะว่าเออคอยขายบบได้บบจักที่ขายเป็นน้ำสินค้าบบจักเป็นน้ำเนี่ยโบจักบบแมนได้สัตว์โบแมนเขาไปเห็นคนได้หลายคนแล้วที่แบบว่าขายบบได้แล้วไปตีอย่างอื่นเลยตีสินค้าตีราคาซึ่งตัวเองไปเห็ดยูเซ่กระจิงเบิดอีนี่สัตว์ไปขายยูเซ่กระจิงเออไปเห็ดยังกระจิง เมอเม่นเนาะธุรกิจเห้เขาจะลดสินค้าในหลูกนี่บ่มีอย่างแพงต่างแต่ว่าราคาเขามันตรงสมกับตรงเหมาะสมกันกับคุณภาพเหมาะสมกันกับสิ่งที่เขาตีออยากได้เนาะหลายคนขายบ่ได้พราะแล้วไปโทษบริษัทโทษสินค้าโทษราคาโทษทุกๆอย่างแต่เขาบ่โทษจาของเองเวลาเขาไปอยู่บ่นอื่นก็คือเก่าไปอยู่บ่อนใดก็คือเก่า ไปอยู่ขายยังกะจริงเปิดห้านขายของเองกะจริงเปิดห้านขายเฟอรกก์กะจริงเปิดห้างยังกะจริงแล้วชิบิโทะไปวะนี่ห็บ่บ่นี่แหละให้เข้าใจเพราะว่าคนน่ะบอเขาใจลใกลไกคาว่าธุรกิจเนาะธุรกิจจริงคาว่าธุรกิจนักขายสีเก่งเด้อยวบ่ฟังนักขายสีเก่งเขาจะขายของแพงจำเป็หมดนักขายสีเก่งเขาจะขายของแพงแพงซ้ำไหนแพงเทาที สื่อสามารถสื่อใดฉะนั้นไม่ยังเขาจะจึงบอกสันว่าเวลาไปในนํ้นคนขาคนซื้อเนาะใา้สันบาต่ตหไงลงมาหาหน้อยเวลาสาันไปบ่าื่ึงแพนตรีกันเบ่าวดึงวีพีลงมาโลดเ่าบอกเขาจะบอกพราะว่าออนักขายที่ดีเนี่ยเขาจะขายในสิ่งที่แพงแต่ไลลงมาหาหน่อยตามความเหมาะสมฉะนั้นให้ขายแพงเท่าที่ลูกค้าสามารใจได้ การขายที่ีบนเป็นขายของตันี้ไปเขาพ่ท่านใส่เขาบริจาคเราท่านถ้าตั้งใจไตขายสบู่ขายของขายของเนี่ยเขาพ่อท่านเขาใจเขาพ่อท่านหูเขาบอกาศตัดีใจจะซื้อแต่ถามว่าเขาขายคุณค่าการบริการของเขาคุณค่าของธุรกิจคุณค่าของผลที่เขาจะได้ตามมาหลังจากที่เขาเหตุตามเขาบอกนี่เขาจะเดินมาโดยไงท่านเขาจะมาโดยไงเห็บนบอกฉะนั้นหลายๆายคนนี่เอาของมีแต่ว่าเออคนมีทุนก็ก,กองของแต่ว่าขายบ่ได แต่การช่วยหายมากกั่จริงเพราะว่าเขาบอกเขาใจกลไกลของการขายจริงฉะนั้นการเขาสิขายได้บางคนเนาะการสิข้ขายได้สักอย่างหนึ่งข้อแรกที่เขาต้องคำนึงคือลูกค้าต้องมีความไวใจอันดับแรกที่ต้องคำนึงก่อนคือลูกค้าต้องยอมหับตัวเขาก่อนต้องเสื้อมันตัวเขาก่อนต้องไว้ใจเขาก่อนหลังจากเขาขายยังกระไดเนาะโบแมนยูซื้อหอบพร้มไปขายหลดสิ <c oughs> เขาไม่เชื่อเลยทานที่เขาบอกว่าจักชิดีหรือบดีนี่เอ้ยขโมงกล้าซื้ออรเขายามันบดีบโบแมน บมเมนท์่านบมเมนอันนั้นเขาบอกเพื่อบังหนาเพื่อหักานหนำใจระบังตัวถันกับตัวเขาว่าถทดชิ้นขาดิมันบดีเขาดูยบสือเขากาว่ามันสิบ,บดีเด็กอายเขาประกาศสื่อเอกเขาอยากไนบ่บดีที่จริงบมเมนเขาบ่เชื่อมันตัวเฮาเขาบ่ไหวใจตัวเฮาเขาบ่สัติธาตัวเฮาเขาบ่เข้าหลบด้วยตัวเฮาให้ตีรละ่าแบบนี้หลบทุกท่านของั่นเอามาทีหลัง ฉะนั้นี่บอกการเปิดใจคนไก่สิทธิ์นี่เป็นยังข่าวประจวจึงบ,บ,บอกตัวนว่าวิธีการเปิดใจคนไก่สิทธิ์ในการขายของคือการบังคับขายเข้าใจอกเขาจะขายของทําอีดนี่ที่คนเขาบ่เคยหูจกักลูกค้าบ่เคยจกักผู้ซื้อบ่อเคยซื้อมาก่อนเฮจไดเข่อยสิขายได้มีวิธีเดียวก็ค,คือการบังคับขายคือเจ้าบ่ต้องสนใจวัาสบูดีไม่ดีจะไหนเจ้าบ่ต้องผูสนใจว่าเซหลัมจะ่อยบอกมันสิสุดยอดจะไดน ทาเอื่อยในเสื้อหนองนี่นะทาอ้ายในเสื้อหมันหนองว่าหนองเคยตัวบอหนองเคยมัหลอกล่วงบอแล้หนองเคยมาบอกขนาดนี้บอหะนะทาอ้ายเอื่อยเสื้อหมันหนองว่าหนองเออขึ้นเชือบตัวดอกคอยมันใจเจา้าคอยหักเจา้เจาจะเป็นพี่ดองคอยเจา้าเสือในความเป็นมิรเขาก็ะไรอะเสือในความหักแพงกันสือในความกระชิด้าวฝ่าวึงบอกถึงบัตรสินขามันอะไรเลยอัาน,นันทันจะไปใส่ คนเนี่ย้าเอาถึงขนาดดีถ้าเขาเสื่อหมันเทำฮาเขาเนี่ยเขาซื้อเพราะความสัมพันธ์เขาบริสุทธิ์พอสินขามันดีอย่างนี่เขาก็ขายกันจังสิร่างกันยังไงโค้งไปไหมเขาจะมีแต่ร์ปรับเอ้ยเอ้าเอ้ยใส่เอาเงินมาอายใส่เอาเงินมาน้องใส่เอาเงินมาเขาก็ขายเด็ดเป็นสิบเป็นสาวแล้วในการเฮรดสมิดเนี่ยนะเหมือนข้าพเจ้าเหมือนกันที่ข้าพเจ้ามาเปิดแบรนด์บีโฟมีทอมิดบีโฟมีก็คือมันมาจากตัวของข้าพเจ้าออกไปเนาะมันบริษัทมาจากบริษอื่นมาว่าจนซะ ฉะนั้นเวลาเขาผจะผู้มือมันขายโอ้เดือนหนึ่งเป็นธรก่อย่าว่าเป็นหมื่นเนาะตามสุกขลักหมืน่นหมืน่นลักหมื่นเน่ยนะก่อนเหยต่อเดือนมันมันไปได้จะทําอีทอเหนเขาผจะผลิตออกมาทําอีทนี่เนาะลักพันก่อนทำอีทนะแล้วสีขายจังไงห,หูบอกหูบอกผู้ได้ก็บอกโอ้ยมันเจ๊งแต่เขาประกาว่าขเขาเจญเขาเชื่อมันว่าอาจารย์ทุก,กโลกริงล็อกซมีวิธีเราตีบอกซินะ ก็แสดงเราบาเหตุดอกเพราะเขาเสียการตัดแจงควาเจ้าดีว่ะขั้นเขาบจชเหตุอย่งเช่นอย่างหนึ่งต้องคิดดีแล้วเพ,ออพาวราะเขาบวชเหตุอย่างหมู่เพราะชีวิตเขาเจ้าบ่เคยขาดทุนเอาต,งตงอาอรงๆรงเลยเขาบวไม่เคยขาดทุนในการเหตุธุรกิจแต่เขาเจ้าคิดดีแล้วจังขอเหตุวันนี้เขาเอาไมา่ให้เจรู้บ่กเขาจ้าก็เอาโดยคั้วมีเป็นคู่บาอาจารย์เนาะจากคว้วมีแบบมีหลก่มทิมเกาพันมาหน่หลายหลายพันเนาะนะบ่เป็นบ่เป็นรักหล่อหลายพันคนก็เลยใส่วิธีนี้ทุกท่านเนาะ ใส่วิธีนี้ในการไปเขาพเจ้าก็เอาสบู่นี่ไปเบ่าก็คือเมย์พ่อหามะระดับ,มบเมย์แล้วพ่อเดี๋ยวนีที่เป็นเครือข่ายมาก่อนไปนางคุยกับเขาสบายดีเมย์พ่อเขาคืนบ้าเขาสิบปือส่วนที่เขาเครือข่ายเลยโอ้แม่ลูกบุริเหตมาอส่วนที่เมย์เครือข่ายเด้อเพราะว่าลูกปรุริเหตุเครือข่ายแล้วลูกเปิดบริษัทเองแล้วลูกมีสบู่ยังหนีมาเมย์ผ่านมาเนี่ยแม่เชื่อลูกบอกเ,เอาเอาตรงๆก็เลยเนี่ยไม่ต้องบอกเรื่องธุรกิจน,นะ เมียเสื้อลูกบอกกระเสื้อและจานแล้วจานก่งใช่ปะคัดเสื้อมันลูกแต่ลูกสิ้อบ่อจูฟังคันโบเสื้อลูกสิบอบ่อเนี่ยเขาพยายาเป็นคนตรงเลยสิในเวลาไปหาคนเขาก็หวยเิว่าจะได้สัตว์กระเสื้อแล้วเนาะคันสิบอกรเสื้อกระจึงในมหาป่าหนิเอาเสื้อกระเสื้อเพราะกวยกปุ๊บคัระเสื้อกันนี่สบู่นี่แม่ลูกใส่มาเป็นจช่นนี้สตอนนี้ลูกขายอันนี้ปุ๊บนี่เอาทั้งมิดปุ๊บนี่ให้เมย์เอามาใส่เอามาขายนี่เห็นไหมลูกหายเลยนี่ซิฟก่อนนี่ลูกแถมหา เพราะว่าทบิทเนี่ยก่อนม,ม,มันใชมาเป็นชุดชิปแถมหาเศร้าแถมชิปก็มาจากคำตัวนี้แหละทำเอียดกับโบหูว่าสิมาเห็นแถมเธบจำดอกเขาจะบอกทบิทเนี่ยอ้าแม่ซื้์เขาี่ใส่จะซื้อได้ไหมนี่นี่ให้แม่ซื์ชิปก่อดในลูกกี่แถมใหม่หาแล้วแม่ไปใส่หาก่อนน่ะเขาไมจะเห็นจะสีเบิร์ตพันก่อนเบิร์ตพันก่อนไปคุยแต่ละคนเกินว่าขายความเสื้อถือขายความเสื่อมโอเคเขาไมจะใส่วิธีนิวสัน่นในบอกวิธีการขายเดอ้อว่า เวลาเขาขายเนี่ยเป็นยังเขาจังขายได้แม้ทขาจะขาจะเปิดแบรนด์มาบ่มีพจักเดยเขาไม่ได้จักบีโฟมีแต่เขาจักหนาเขาพเจ้านี้เขาจักสิ่งที่เขาพเจา้สาสังมากเขาเสื้อมันอาจารย์ท่งไส้เขาบา่าคอยมันใจอาจารย์ท่งไส้บางคนก็บอกคอยเสื้ออาจารย์บุญท่งแล้วยวจเสื้ออื่นเนาะส่วนแรยนี่ขั้นพุทธที่ตามจากไทยมากอะ งชพายติดตามจากเล่าไปกับบุญท่งก็แล้วแต่ก็คือขอเสื้อมันเล่าคะแนีนกับเล่าเดี๋ยวคอยมันเจ้ยังสิริลดเนี่ยเขาเป็เจ้าจขายความเป็นตัวเองเด้อเพราะเขาเเจ้าเฮ็ดมนาขัา้นโบอิลี่เขาเป็นเจ้าเบ,บ,บาๆเด้อเขาจะเป็นคนหนึ่งเ่ยบอกยังบอกข้อมจริงต้องเป๊ะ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 โดยทาโบเป๊ะหรือโบเฮ็ดหรือจะเป็นนั่นนั่นเด้อเขาเเจ้าจสั่งบารมีเจ้าของไหวแบบนี้บารมีไม่ไดไปหาแต่ละคนกับเปิมแบรนด์ทมิตรเขาเป็เจ้าไม่ได้ไปขายสบู่ลูกแม่เดี๋ยวบูเป็มาขายของในเมดเดอร์ลูกเอาสบู่มาให้้ใใแต่หือน จังไดนเมซื้อซิปดูแฉมหห้หาเอาแถมหห้หาเอาไปใส่หาก่อนแต่ว่าซิปมันไในซื้อได้แม่ซื้อแล้วแม่ลับขายเบิ่งแม่ถ้าขายแล้วเป็นจังได้หันจังจังคอยคุยกันแม่บ่ต้องเสื้อสบู่ก็ได้อ่ะใส่เสื้อลูกนี่ว่าลูกเคยตัวแม่ปะอ่ะลูกเคยเฮ็ดยังให้แม่แบบขาดทุนบ่ก็บ่แล้วบ่เคยได้พี่พ่อทุกท่านเอาไปเอาแล้วเอาไปใส่เบิ่งเด้อเขาไม่าายอมใส่ละกันนี่ยซิปเทม่าซิปเทม่าไปหาแต่ละคนเด้อวัดเป็นพันก่อนทัน แต่กับพอท่านหมั่นใจได้ว่าโอ้ยมันจะสื่อสั่มบโน่ทำเอีดเด้อมันจะหลอดบโน่ถ้าไปเขาขายได่พันกอนบ่ได้ดีใจได้ทันพันกรเล็กบ่ได้ดีใจเลยย่ันมาไปไปเลยหายไปเลยกันจะว่ายันยันใส่บ่หายไปเลยหายบรมินบ่สุขภาพดีขึ้นแล้วก็สซิวหายได่ยันคนนั้นเลิกไปเลยแบบโอ้ยยังไงสิเขาก็กังวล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 ขนาดพันกรเล็กกังวลขนาดว่าโอ้ตายแล้วคือเขาพยาบอบเป็นห่วงว่า สีขาใได้ซ้ําดดีบรเดเป็นห่วงแต่เขาไจะเป็นห่วงมันว่าจะมีการสื่อสัมหรือบอกแค่นี้เองที่เขาไม่จะเป็นห่วงแต่พ่อมันไปเหมอนันพอไปหนึ่งอาทิตย์เขาโทรมาอาจารย์สาบ,บูนี่ขายเบิดเด้อว่วาสันเด สบูู่ที่ขายมัดเดอร์มีอีกบอโอ้ยถามบิ่งคนอึง่งโทรเช็คโทรเช,รเช,รเชรร็คเขาสั่งมาอีกจังมีหลอดสองหลอดสามในคือจุดกําเนิดก่อนิจะเป็นแผนธุรกิจหลังจากขับไปเราก็เลยเอาชีวิตทั้งหมดมาถุ่มใส่มันเห็นปะมันมีที่ไปที่มาฉะนั้นการเขาขายธมิดโมเมนต์ขายแชมพูโมเมนต์ขายได้ในทั้งสิ้นท่านการเขาสิขายนธมิดต้องขายความเสื่อมันเสื่อใจความเสื่อถือความำกระสิทธ์ความหักแพงกันเหลวท่านต้องใส่หลักการนี่ถ้าเขาเสื่อมันห้าเหลวหักห้าเหลว เขาจะซื้อเพราะความเชื่อมัน่นเชื่อใจและความหักเขาบริื่อว่าสินค้าดีจัดได้ฉะนั้นบ,คนบาาุคคลบอกว่าโอ้ขยะมันบดีนะขยนขายบดได้นะมันแพงนะต่างๆพวกนี้คือพวกบ่าเข้าใจเข้า่าการขายจริงๆรหน่อนใจในเรื่องสินค้าขึ้นว่านะักขายรับธรรมดาแต่ก็บ,บริเยนบริพัฒนาจาของเพิ่มเติม,ตมสนั้นในการทำเสียธุรกิจมันยืนยาวเขาต้องเอาจาขคองนี่เป็นตัวนำเสือรักเลย เป็นตัวลักลักเทียดต่คนอื่นเชื่อมั่นเชื่อใจฉะนั้นเฮาต้องไปบังคับขายบอมเป็นขายสินค้าบังคับขายความหักความแพงขายความเชื่อมั่นเชื่อใจเมื่อท่านหู้เลีวยวยู่นี่นะท่านเคยขายได้อยู่แล้วท่านไปขายโลดท่านใส่แบบมีเอา้าเพราะว่าธุรกิจเนอะหลายๆคนกระชือขเป็นห่วงเลยว่าโอขอยต้องโฆษณาเก่งเลยเนาะเมนแล้วจะโฆษณาเกง่งโอ้ท่าน,นมัโนโมเมนโฆษณาะเก่งเลยคนคือขา่าวผจ้ใจเฮธธุรกิจคือเหมือนขา่าวผเ้ใจบริโฆษณาสับ บ่ได้เป็นานางเปลือปาบ่บ่ได้เป่าไม้ยะไงเฮตุเพเมองเล่าให้คนมาไม่ไมยังก,ก่มาซาลือกันเด็ดโจจาเป็นบบต้องไปโฆษณายิ่งเพจโบต้องไปออกโทรทัน์บออกบ่ต้องบอ่ต้องไปวื้วว้าๆเดี๋ดท่านขอแต้เฮห้นี่นะมีความจงใจที่จะลูกขาเห้นี่นะได้รับของดีที่สุดบ่ว่าจะเป็นสินค้าก็ต้องดีเขาถึงง่ายขวบคุ้มแล้วก็ต้องเฮ็ดให้เขาได้ในสิ่งเขาบ่าเคยมี สามขอที่เขาพยายามเสมอหนึ่งต้องเห็ุแต่เขาได้ประโยชน์ให้เขาได้ในสิ่งที่เขาไม่เคยได้มาก่อนเขาเอาจจะเคยเหตุเคยขายมาหลายขายต่างๆน,นนะน่ะแต่เขาไม่เคยพบไม่เคยเห็นไม่เคยได้เหมือนเพน็รเมืองลาวเขาต้องเหตุให้เขาได้ให้มันควบคุมทุกๆอริยบทตามบทบาทนาทีคืออย่างเพ็รเมืองลาวห้นี่เคว่ากนาทีเขามีแต่เหตุแต่เขาได้ในสิ่งที่เขาควรจัดได้ตามนาทบทบาทนาทีเขาทำ ขอสองหามินาทีปัญหาได้เขาเคยมีมาก่อนๆระบบแผนกนตรตตาดเท่หาหรือว่าระบบสินค้าแพนธุรก,กิจต้องแก้ไขปัญหาซอยเขาและขอที่3ามเขาต้องมีขันมีตอนมีวิธีการจับมือเขาจากเริ่มต้นขันกลางขัน,ขนชุความสําเร็จแบบใดโดยที่เขาใส่แห้งเจ้ของหน่อยที่สุดใส่ระบบไหลลายนั่นฉะนั้นระบบแผนกนตรตลาดครับจะมาออกแบบไาอยู่ในเงินครสามขอแล้วเอามาผสมใส่ใกันม,มันเป็นโฆษณาเก่งใท่านมันบอกถึงว่าเขาให้ประโยชน์ผู้ได้เก่ง ทุกท่านเหมือนกันถ้าจยัง้ที่มแลนแนําแลนนําไปใซ่โอ้มาันนั่งว่าออกไปหาลูกค้าว่าใส่มาถาแต่มาถาอยู่หัวคันได้ถาแต่นัดเก่าโม่งมาติดเจ็ดโม่งเ,งเขาเสียใจไหนไม่วิธีเดียวคือเห็ดแต่เขาได้ประโยชน์หนึ่งเขาได้ประโยชน์สองเขา,เขามีปัญหาที่มีปัญหาผัวเมียบรเห็นดีบรเห็นตองกันผู้นี้ไปเห็ดสมัยก่อนๆผัวมาเห็ดเมีย,มยดาเมียมาเห็ดผัวดานี่นะ เออเฮ็ดในเขาแบบไปน้ำกัดออกสองอกสองแฟนก็ตาเขาถือว่าตอบโจทย์ไปได้บอกฉะนั้นนาที่เฮาเนาะการเข้าสี้ขายได้จะขึ้นด้วยธุรกิจนั่นนะธุรกิจจะเอาเห็ดสินค้าต่างๆเขามาขายนะเขาบ่ต้องไปคิดว่ามันแพงหรือมีครูแข่งต่างๆบ่ต้องไปใส่ใจกับคููแข่งว่าเขาขายตำาก้เฮาอันนั้นนี่อบ่ต้องไปใส่อันนั้นคือเจ้าเป็นนักขายระดับธรรมดาสิีงที่เฮ้าต้องคำนึงโ่เมนเหลืองของสินค้าอันนี้มันมีขายร้ายได้ไอ้ชื่อยังสั่นเซเลนตลาด อ่ะนี่นะอันนี้ก็เต็มตลาดมันมีบริษัทมีเต็มบีฟเมีบ่มีเต็มตลาดอันนี้สลายพุ่งก็เต็มเต็มตลาดทุกท่านเออมันมีรลายแต่ทุกทู่ยามันมีเต็มตลาดไปหมดเลยมันมีอยู่เล้วในตลาดฉะนั้นธุกรกิจจย่าคโอ้ยอยู่ตลาดเขาขายแบบนี้คู่แข่งร้ายเขาขายยากโอ้ยตายแล้วมันจะขายได้ยังได้อันนั้น ปัญหาของเจ้าที่แบบว่าเจ้าดึงมาใส่จาของเพราะระบบธุรกิจเขาต้องฝึกเจดของให้เป็นนักขายเนื้อเข้ามาขายแล้วท่านขายยังกันได้ในโลกใบนี้นะธุรกิจมันมาาั่งไงฉะนั้นเวลาเขาโฟกัสอย่าโฟกัสเรื่องราคาทใดยอย่าโฟกัสแต่เรื่องดูตลาดไม่มีหลายเขาจะค่อยไโฟกัสหรือว่าไ้ใส่ใจถึงจิตใจของลูกค้าเขาเขา้า,ขา,าใจ่าเขาต้องชนะจิตใจลูกค้าเขาเฮ็ดให้เขาหักเขาเฮ็ดให้เขาสอบเขา เฮ็ดในเขาหิิมกขาเฮ้าเฮ็ดในเขาพอใจในตัวเฮ้าคนเฮาขั้นเขาพอใจเขาสอบเขามักเขาบม่ไปบ่อื่นทันเขาจะสื่อของน้ำทันแม้กระทั่งว่าเขาบอต่อการสิ่งนั้นเขายังสื่อย้อนหมักมักเจ้ามักเจ้าคอยมักตัวเจ้าหน่อยคอยสื่อนํำเห็นบอกหมู่บ้านในเขาสื่อน้ำคนอื่นหรือนั่นนี่ตัวย่างเขาสื่อน้ำป่าอะน้ำป่าซะเป่าเปล่าไนี่ เออแต่ว่าบ้านเี่เขาซื้อแล้วม้อนี้ข่อยมักเจ้าว้าดีถือใจข่อยเอาซื้อซื้อปลาไห้น้ำคือแบบใครเข้าใจว่าโคตรเนี่ยนะเขาจะซื้อของเมื่อข่อยมักข่อยสอเจ้าล่มข่อยหูเลือกเจ้าคุยกันเด็ข่อยมักและเมื่อเขามักเฮาเขาใจเฮาพ่อใจเฮาได้่เขาจะซื้อของน้ำเฮาแม้กระถังว่าซื้อไปกองบ่ใส่ขอก็ยังซื้อนะเพราะข่อยมักนี่คือนาทีของเขาท่านอย่าสีไปโฟกัสอย่าสีไปตั้งใจใส่คำว่าอู้ธุรกิจ เช้นขาแบบนี้นะมันเต็มตลาดได้จันราคามันมันมันคนยูตลาดทีอก็เข้าในหนึ่งอันนี้คือ,อ่าเจ้าขายธรรมดาโพดจะก,ก็จะว่าฉะนั้นสิงทก่เขาต้องโฟกัสสิงทก่เข้าต้องใสใจคือจิตใจของลูกค้าของเข้าเขาต้องเอาชนะใจลูกค้าให้ได้เขากจะชนะธุรกิจเขาไปจะบอกไม่ต่หัวเสือให้ฟังเลยหัวเสือ่านั้นตัวนี้หัวเสือหัวเสือก็คือเอาสนะใจลูกค้าให้ได้ทาน เอาชนะใจลูกค้าให้ได้และเฮ้า,าจะสนะธุรกิจเห็นเวียดบอจีนบ่เวียดซะอ่ะคือบ้านนอกในบ้านเขาพระเจ้าเนี่เวียดเขาตะกี้เขาขี่รถจักรไปปืนเนื้อเนื้อนไปลงบ้านนอกนี่ที่เขาเอาจานไปห้ดาวเอาซ้ามไปห้ดาวเอาตู้หม่ไปห้ดาวต่างๆกันนะอยู่บ้านนอกเลยหลายๆบ้านแม่เขาหย่อนเละอ่ามันไปมันก็พอเอ้ยแม่เอ้ย เชื้อเชื้อลูกนี่มันเถ่าก็พอเขาอี๋มันเดินมันลูกเซย์มันเดินพอมาพอเอ้ยแม่เอ้ยม่านีกะจะเอาไปลดมันป่ะเจ้าเจ้าเอาไปลดบอลอื่นคล้ายๆห้แฟงเด้เจ้านี่คล้ายๆบอแฟงหรือคล้ยทุกทุกนี่จะเอาไปเอาคอยเอาเงินกอนกระไดอีน่ะเจ้าคอยชงคอยคอยตัดเดือนชำนี้กับพ่อมันป่ะมันจะไปดาเดาเดาวดาเดามันไปได้ใจได้ใจได้ใจเจ้าก็เอ้ยนะมันนี่ โอ้ยเบียดผู้นี่คักไรมายนี่ยด้วก็เอาแล้ว,ลวบ่น,นิ้รอบก้อนกับดาวสามรอบนี้ดาวกะละมังรอบนี้ดาวบ่วงทุกอันดาวมดดนาเบียดน้าจีนบนน้บออื่นมาบ่ซื้อถ้าชื่อน้บาบักกันคนเดียวบักเบียดแ่นหรอไม่ไม่ไมสีด่ดีแทนเสียดายมาขึ้นว่ามันใด้ใจมันมันมันเข้าใจคนมันจากก็มันมันเข้าใจนคนอะไรสิซะ เ,เขาชนะใจลูกข่าได้มะก,กะเท่ากับชนะธุรกิจบอดอื่นมากขอก็บบยอมรับแล้วบอ่เอาแล้วเออก็เหมือนกับตัวทานเนี่ยท่าทนไพ่เคยเป็นเมทิมเครือขายมาเลลวทันเคยเห็ดกับทีมมาเหลวแล้วลเห็ดแต้เขาได้เงินเห็ดแต่เขาสมบวังเห็ดแต้เขาประทับใจเห็ดใต้เขามีอะไรได้มาเหลวเนาะไปไซกับข่ยน็เห็ดแต้เขาบ่ขาดทุนไปคข่ยน่ก็บบ่ขาดทุน,น,น,ทนเวลาทานไปทางไหนเขาก็อยากไปน้อก็ไปน้ำเจ้าไข่เนบอดอื่นบ่ม้วนนะไปน้ำเจ้านี่ยไข่เน่พาะว่า ขณะละการเดียวกันเคื่อนมาถ้าเขาเอาชนะใจลูกค้าได้ไดไดเข้าจะชนะธุรกิจเรียบร้อยแล้วชนั้นโมเมนต์ครูแข่งเขาเก่งสําได้คือ,อยังธุรกิจได้ขายแล้วมาบอกอทีมงานโรมาหาอาจารย์ทองอาจารย์ทงบริษัทอื่นเข้าไปเดี๋ยวได้แข่งนีเนี่ยเข้าไปบัตรนาโมบานเขาชิท่นานครับว่าคน่าดีเออ เขาเอาเบิร์ดเนนคเน่ยนะจะได้เพ <mel> ็ดมือราชิท่านเขาเป็นป่ะบอซัดนั่นบอซัดนี่เขาไปเอาคนมาเบิร์ดแนวเขาไปเอต่อป่ะไว้เขาเอาลูดมันมาเป็นเฮ็ดเพาะมาเป็นเฮ็ดปวกเข้าใจป่ะเออมันบอกถึงว่าการเฮ็ดกับคนนั่นมันบอกถึงว่ามันบาเม็นเพียงแต่ได้มาสมัครสื่อของมันจบมันบาเม็นทัดมันบาเมณนสัตว์มันบอกถึงว่าการได้ใจเขาได้ควบมือซึกเขาได้ควบหักจากเขาการที่ได้ใจได้ควบมือซึกได้ควบหัก เจ้าม um. ีสามขอนี่จริงใจบอสามขอนี่เป็นหัวเสือเด้อจื้อแด้กระจื้อเด้อสันเด้อจื้อใบข้างๆเลยที่เขาไปจะใส่กับสามขอนี่ท่านต้อไปบอกต่อเด้อับเป็นนอนแงงของเพลงมึงเล่าต้องสามารถทรงต่อสามขอนี่ได้ให้ได้มันเป็นหัวเสื้องานเลยเขาจะมี3สามขอนี่เจ้ามีบอจะาอาชีพบอซื้อแต่ข่อยมีจริงๆหนึ่งเวลาข่อยไปหาองค์กรเขาไปหาเขาเจ้าสิไปก่อนก็ตามมจ้าเจ้านะขอปล่อยเขาไปสมัครน้าเจ้าเขาอยู่บนนอกบนหน้าท่าน เจ้ามาไปบอกวุบวูบเอาเงินเขาลงทุนเจ้าชิม,มาหาเขาคู่มือใช่เปล่จะบอกให้ดปดอกไอ้คนบิ่บเขากินสินค้าเบิ่บแล้วเขาไปส่วนต่อบ่ได้จะกรก็ไม่อยากมาดิจะอย่างหนึ่งเขาเบาหายสองอย่างเขากินสินค้าดจากบางบดีสามทุถ่ายมาจะกรโทษเขาว่าเอกสมัครมาชี้ซื้อเขียนเศดอย่างแต่เขามานั่งจมแล้วอยู่บ้นนานเนาะขาดทื่นเหมือนสิได้ย,ยังนี่กับบะมี่ยังกับบะมีนั่น,นเขาหลบแล้ว ใช่ป่ะฉะนั้นเขาพระเจ้าต้องการให้ลายๆายบริษัทลงไปลดบันดอกมันหนาไปเบร์ดดดให้เขาหูจักเครือข่ายให้เขาสั่งลายลายให้เขาบมมักให้เขาสอบให้เขาเบสซบหลาลๆโอ้ยคักขนาดแล้วเฮ้ทีมงานเพชรบางเหล่าจังไปกู่สากมันมาไปกู้สากก็คือเขาเอาสามขอไปให้เขาหนึ่งเขาออกประโยชน์ไปให้เขาบอกเป็นประโยชน์สอง เขาวอถึงปัญหาที่จะเจอที่ผ่านมาที่เจ้าล้มที่เจ้าปวดที่เจ้าเจ็บเจ้าทรมานเจ้าท้อเจ้าไม่อยากเห็บไม่อยากทำเขาไปหักษาเพให้เขาไปแก้ปัญหาให้เขาและข้อสามเขาไปนําผ้าเขาให้เขาสมหวังในสิ่งที่เขาควรได้ทุกท่านเลยเขามีวิธีเหตุวิธีทำกับเขาจริงๆสามข้อเดี๋ยวเขามาสุดท้ายมาเวลาเขาอธิบายแผนไปถ้าเขาเคยเหตุธุรกิจมาก่อนเน่นะเขาสิเขาใจแพนเขาว่าของเขาดี ถ้าเขาบอกเลเครือขายเลยเขาบูจักเลยสัตว์จักเขาขึ้นมาบนอื่นสิมีดีกว่านี่มันบุมี่จำเลยมันบูมี่มันบุมี่มันบุมี่ไ้เล้เขาใจได้เขาบ่าษัเขาจะเขาธุรกิจอื่นเขาต้องการให้เจ้าเนี่ยเป็นกรรมกรในเขาคือเจ้าต้องหย็บงานในเขาเจ้ากับถือหองถือส้มจ้าจ่าขาขาอุ้ยพอย่างตายชุวถ่ายมาเขาอยู่หมอกัเบึดอ่ะเป็ดไก่กุ้งขั้วขายบิดเพื่อไปจ้าจ่าขาขา แล้วปัญหามันแก่มบมจบชุดไทายมาากกันจะก็ไปวิ่งเองคนเดียวต่อยต่อยต่อยนี่ยชุดิสายมัท่อมากมาแล้วจะคอยขู่ซึกเนี่ยมันก็เสียเวลาไปแล้วว่าสัญชาให้ว่าฉะนั้นนี่คือให้เข้าใจเลยว่าห้าเนี่ยสามขอนี่คือหัวเสือลักลักที่เขาตรงส่งต่อธุรกิจที่เขาทำนี่นะคู่ต่อสู้ที่แท้จริงเนี่ยบอมแมนคู่แข่งบอมแมนบริษัทคููแข่งได้ไดทั้งสิ้นเลยคู่ต่อสู้ที่จริงๆที่เขาต้องเฮ็ดบองเอาชนะ คือจิตใจของลูกคา้านาทีของเฮาหนีต้องไปสางความสัมพันธ์สางพันธมิตรสางความหากักความแพงสางความไหวเนื้อเส้อใจหักกันด้วยใจจริงสางรอบครัวนีมันใหญ่ไปน้ากันเอาชนะใจลูกค้าให้ได้ทุกท่านเลี้ยวเฮ้ากับชนะธุรกิจบโบแมนว่าโฆษณาะเก่งขายเกงโบแมนได้คู่มือนีเฟซบุ๊กเขาย,ยิ่งเพจโฆษณาเต็มเบิร์ดไม่ยังบ่ได้ขายมุกเกลยอสัตวนแต่สิิงที่เฮ้าต้องเทีดคือเฮ้าต้องเทียดให้ลูกค้านี่ให้เขาได้ในสิ่งที่คู่แข่งนี่ ที่เขาพ่าเห็ดตนก่อนเขาไม่เคยได้เขาเคยไปสมัครมาบิสัทฯหนึ่งสองสามสี่บแล้วเขาไม่เคยได้คือยังเขามาเห็ดมงลาอยู่เนี่ยนี่นาเที่ยวเห็ดแคนี่เดียวจะมาเองเขามาคนเดียวเลยหรอเขาก็ส่วนพีส่วนนนองเขามาพอมันเป็นบอลเย็นดิมันเป็นบอลอุ่นมันเป็นบอลมีความสุกมันเป็นบอลแบบเหมือนปลาเนี่ยนะเวลาแดดมากนี่มันก็ไปห้าห่มมหาอบอนได้มีห่มหรือมีอาหารกินปลาอยู่นั่นแหละเออลักษณะเหมือนกันคนเหมือนกันท่านบอนเอนมีผลประโยชน์ บนได้มีเกียรติบนได้ถือย่องย่อสาเลเสิร์นบนได้มานีแบบเขาหักเขาแฝงเขาย่องย่อเขาทีอัพเขาสายความสําคัญมากนี่คือคนแบบให้เขาใจจุดๆนีเน่ะยต้องไปวิ่งไก่ะนาดการขายอย่าชิโฟกัสแต่ชิ้นขาอย่าโฟกัสแต่ราคาให้โฟกัสถึงว่าสิ่งที่เขาขายไปนี่นะ มันสิเป็นประโยชน์ต่อต่อคนเชื่อสื่อเนี่ยจำได้วอาแต่ประโยชน์เขาจะได้ว่าไอ้ชิ้นขาที่เจ้าเอาไปนี่นะแม่์เนอะมันจะไปแก้ปัญหาให้แม่์เนอะได้ล็อกล็อกจือจังบอสเขาไปจะบอกเด้อะบอสสิรลดแม่แม่เอาหนีบอตัวหนีบอสเส้นผู้หนีบอแม่หูบ่สบอสตัวแม่เอาเส้นผู้ตัวนี้แม่์เส้นผู้ตัวแม่สื่อนี่มันสิไปหายประโยชน์แม่์เนอะได้แม่เข้าใจบอสเรต้องไปบอกว่าวทรัพย์คุณจะเปลี่ยนเขาบอสเด้อไอทรัพย์ประคุณเนี่ยนี่โอ้ยเขาบอสจะชี้ร้ายเลยเ่อะเปลี่ยน หรือว่าพออ่ายเอื้อนกองแล้วแต่ว่านี่นต,ตัวที่เมเอาไปนี่เมหัวมันจะให้ประโยชน์กับเมเแนวใดมันจะแก่ปะนะให้เมเแนวใดหนึ่งกระจ,จังบอกดีกว่ามันแก่ในแก่กี่นี่ให้ประโยชน์ได้ในนี่บทต้อไปบอกสารพคุนในียวก็ไดเห็นหรอฉะนั้นนอกคนเห่านี่สําคัญคือให้เขาได้อกได้ใจให้เขาถือใจเ้อมันเป็นวิซา่าลึกๆเลยให้เขาถือใจท่าว่าเขาถือใจ เขามากักเห่าเขาสอบเห่าในโลกนี่บ่มีควบ,บาแพงถ้าถือใจบ่มีควบ,บาแพงใครเขา้าใจเนาะของแพงบ่มีในโลกมีแต่ว่าถือใจหรือบ่ถือใจให้เข้าใจปะบ่ <c oughs> บมีของแพงใน,นโลกนี่มีแต่ว่าถือใจข่อยหรือบ่ถือใจขอ่อยนะลองคิดตามไถ้าไปซื้อของซื้ออย่างนี้ในตลาด พอเพื่อของที่เขาถือใจราคาทุนมันจจิตรๆกมีตัอยังกระเป๋าเขาไปในตลาดนี่ในในในงานห่างต่างๆของเลี้ยงเบิร์ดไ้ตัวเขาถือใจห็นมันมาต่างราคาทมมิดนิราคาเท่ากันเบิร์ดตนทุนมันอาจจิตรกุมูก็มีแต่เขาไม่สนใจเขาสชใจว่าอันนี้ถือใจ่อยแพง่อยกระซื้อถ้าอันนี้ที่่อยม่ถือใจให้ซื้อ่อยกระเบาไม่หรอกมันว่าซึ่งว่าเฮานี่ถือใจสำใดประมาณ